ครับคนนี้จะมาขอตัดทรงจงอางล่าเหยื่อครับ ดูนะครับมีคนมานั่งรอคอยตัดผมประมาณ 4-5 คน บวกกับขุนโชติด้วยนะครับนี่ ขอโทษนะครับ ขุนโชติครับขุนโชติซื้อผักเหรอ
ซื้อปลาครับซื้อปลาซื้อปลาซื้อปลาครับนี่ปลานี่ปลาท้องนา
หันหน้ามามองหน่อยดิโอ้ซื้อปลาถุงเท่าไหร่ครับเนี่ย เขามารอตัดผมแล้วมีคนมาขายปลาด้วยครับ
ทำจำเกงเลยนะ
ครับอันนี้จะตัดทรงชะโดทรงจงอางล่าเหยื่อนะครับเนี่ย คนนี้จะมาตัดผมขออนุญาตคลุมผ้าก่อนนะครับ โทษนะครับ คลุมผ้าก่อนนะครับ จะตัดทรงจงอางครับจงอางล่าเหยื่อ ดูนะครับ ทรงจงอางล่าเหยื่อ ดูนะครับอันนี้ผมจะตัดเป็นทรงจงอาง จงอางมันจะเอาหัวไว้อย่างนี้ อันนี้คือหัวงูจงอางนะครับ ครับ
จักรจีเลย
ครับ อันนี้ทรงงูจงอางล่าเหยื่อ ครับ งูจงอางนี่มันหากินมันกินงูด้วยกันเองนะครับ ทรงจงอางล่าเหยื่อเนี่ยมันก็ต้องตัดออกแบบมาตรฐานของช่างอ้อนนะครับ นี่เป็นหางงูจงอางนะครับนี่หัวมันทรงตัดหัวงูจงอาง ครับ ทำไมครับ เฟสมันก็ยังอยู่เหมือนเดิม ครับ นี่ครับทรงงูจงอาง ล่าเหยื่อ อันนี้หัวงูจงอางนะครับนะ ดูนะครับ สวัสดีครับเชิญข้างในเลยครับถ้ารอตัดมาดูครับอันนี้ตัดทรงงูจงอาง
เดี๋ยวจะเอามาเปลี่ยนให้
ได้เลยครับมาเปลี่ยนให้เอาเลยครับคุณโชติครับเข้ามานี่หน่อยครับ
ยาว
ตอนนี้คุณโชติก็มาช่วยผมตัดนะครับช่วย
โอ้ยหลานชายสุดหล่อนะครับ
โอ้เขาจะมาตัดเขาจะมาดูชมมีแขกมาขอชมการตัดผมกองเชียร์งูจงอางล่าเหยื่อนะครับ
ครับ
ทรงนี้เป็นทรงงูจงอางครับนะ
สุดยอด
งูจงอางนี่ด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้ครับมันจะแผ่พังพานครับแล้วมันก็จะไปล่าเหยื่อ ครับ
อันนี้จะ skinhead แต่ว่าก็พากไปเลยครับ
ครับอันนี้โอ้ไม่เอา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 เขากำลังทำไอ้
ยังไง ไม่เอาเลย
คอนเทนต์อยู่ครับกำลังทำคอนเทนต์อยู่ครับมันจะออกไปแล้ว
โอ้ทำคอนเทนต์เอาคอนเทนต์ได้
การแบล็กเมล์รัฐบาลชุดใหม่นี่เขาจะต้องเอาเพื่อไทยเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับแบล็กเมล์ไม่ได้
ใช่
มันเป็นเรื่องจริงครับ นี่ วิธีตัดของช่างอ้อนก็ตัดง่ายๆครับ นี่เห็นไหมครับ ทรงงูจงอางล่าเหยื่อนะครับ
ใครจะมาเข้าเป็นรัฐบาลผมก็ไม่ว่าแต่อย่าลืมสถาบันแล้วกันถ้าลืมสถาบัน
ครับผม
ผมสู้ใจขาด
ครับผมอันนี้คือการจัดตั้งรัฐบาลยากมากชุดนี้นะครับ
เอา
ตอนนี้รวมให้เศรษฐาทวีสินเป็นนายกให้ได้นะครับเพื่อไทยเขายอมแพ้ไปแล้ว ก้าวไกลนะครับก้าวไกลก็ยกธงขาวไปแล้ว อันนี้เป็นคนป่าคนดงครับมาตัดผมทรงจงอางล่าเหยื่อ ทรงจงอางล่าเหยื่อนี่มันหาดูยากนะครับนี่ ด้านหลังนี่ ด้านหน้านี่งูจงอางเลยแหละครับนี่ ปึ๊บนี่ ดูนะครับตัดงูจงอางมันตัดยากนะครับทรงนี้มันออกแบบเรียนดีไซเนอร์ช่างอ้อนดีไซเนอร์ ออกแบบยากเหมือนกันแหละ ครับนี่ดูด้านหน้าด้านหลังนะครับนี่ตรงนี้ยังไม่สวยงูจงอางยังไม่สวย อันนี้มันอ้าปากมันกำลังจะฉันเหยื่อ นี่เห็นไหมครับดูตัวงูจงอางจะเป็นอย่างนี้แหละครับ ตรงกลางเขาก็จะคุ้ยกากบาทอย่างนี้ หัวมันจะแตก ทรงงูจงอางนะครับ หัวมันจะร้าวอย่างนี้ มันพร้อมที่จะล่าเหยื่อเลยครับ ตรงนี้แหละครับให้ดูชัดๆเลยครับชาวเน็ตขอมาว่าอยากดูทรงงูจงอางว่ะ ครับนี่หัวแตกๆอย่างนี้แหละครับ
เดี๋ยวจะได้เห็นทรงพญานาคอีกครับ
ครับขอบคุณมากครับผมตัดให้ดูขนาดนี้เลยครับสวัสดีครับชัดๆเลยครับชาวเน็ตขอมาว่าอยากดูทรงงูจงอางว่ะ ครับนี่หัวแตกๆอย่างนี้แหละครับ
เดี๋ยวจะได้เห็นทรงพญา